สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง และพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งพี่น้องที่รับฟังอยู่ขณะนี้ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรามาเข้าถึงช่วงท้ายๆของพระธรรมสุภาษิตแล้ว และตั้งแต่เมื่อวานผมได้นำพี่น้องที่จะมาศึกษาของพระธรรมสุภาษิตบทที่ สามสิบ คือถ้อยคำของอากู และวันนี้เรามาดูต่อว่าท่านอากูนั้นได้ให้บทเรียนอะไรกับเรากันบ้าง ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องในการที่เราจะมาอ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ เจ็ด ถึงข้อที่ สิบสี่ ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า ขออย่ารวยเกินไป และขออย่าจนเกินไป เราจะขออย่ารวยเกินไปและขออย่าจนเกินไป เป็นอย่างไรนั้นให้เรามาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ข้าพระองค์ขอสองสิ่งจากพระองค์ ขออย่าทรงปฏิเสธก่อนข้าพระองค์ตาย ขอให้ความเท็จและคำมุสาไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจน หรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่จำเป็นแก่ข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระยาเวห์เป็นใครเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมย และลบหลู่พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์ อย่ากล่าวร้ายคนรับใช้ให้นายของเขาฟัง เกรงว่าเขาจะแช่งเจ้าและเจ้าจะต้องรับโทษ มีคนที่แช่งบิดาและไม่อวยพรมารดาของตน มีคนที่คิดว่าตนเองบริสุทธิ์และไม่ได้รับการชำระความโสโครกของตน มีคนที่ดวงตาแสดงความยโสและหนังตาแสดงความถือดี มีคนที่ฟันของเขาเป็นดาบ ฟันกรามของเขาเป็นมีด เพื่อจะทำลายคนยากจนเสียจากแผ่นดิน และคนขัดสนเสียจากมนุษย์ ในพระธรรมตอนนี้นั้น อากูเขาได้ขอสองสิ่งจากพระเจ้า ประการแรกคือ เขาขอพระองค์ว่าก่อนที่เขาจะตายจากโลกนี้ไปเนี่ยนะ อย่าให้เขารวยจนเกินไป รวยขนาดไหน ในข้อที่เก้าได้บรรยายไว้ว่า เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระยาเวห์เป็นใครเล่า แปลว่ารวยแบบไหนครับ คือรวยจนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มาจากฝีมือของเราล้วนๆ พระเจ้าไม่เกี่ยวเลย นะดูสิ นะฉันเริ่มต้นจากศูนย์ หรือบางคนเริ่มต้นจากติดลบ แล้วปัจจุบันดูสิ ฉันมี บ้านฉันมีรถฉันมีเงินฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็เพราะว่าฝีมือของฉันล้วนๆนี่คือรวยประการแรกก็คือข้าเก่งข้าแน่ หรือรวยอีกแบบหนึ่งก็คือว่ารวยจนลืมตัวตนว่าแต่เดิมนั้นตัวเองนั้นเคยยากจนมาก่อน แต่เดิมนั้นตัวเองเคยเป็นคนต่างจังหวัดมาก่อนหรือแต่เดิมนั้นตัวเองมาจากครอบครัวที่ต่ำต้อยและยากจนจริงๆและเราไต่ต้นมาจนถึงทุกวันนี้แบบนี้เขาเรียกว่ารวยจนลืมตัวครับ นี่คือประการแรกที่อากูเขาอธิษฐานขอพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เขา ลืม อย่าให้เขารวยจนลืมไปว่า ทั้งหมดนี้มาจากฝีมือของเขาเขาล้วนๆพระเจ้าไม่เกี่ยวและขออย่าให้เขารวยจนลืมไปว่า รากฐานดั้งเดิมของเขาหรือพื้นฐานดั้งเดิมของเขามาจากไหน นะอย่าให้เขาลืมตัว นี่คือประการแรกเขาที่เขาได้ขอต่อพระเจ้า อย่างที่สองที่เขาขอต่อพระเจ้าคืออะไรครับเขาบอกว่าพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เขาจนเกินไป จนขนาดไหน ในข้อพระคัมภีร์ข้อที่เก้าเช่นกันก็ได้บอกนี้ว่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมยและลบหลู่พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์ จนขนาดไหนครับจนขนาดที่เขาไม่มีอันจะกินและต้องไปขโมย นะไปขโมยของคนอื่น หรือพูดง่ายๆจนถึงขนาดที่เรียกว่าเขาจะต้องลบหลู่พระนามของพระเจ้าเพราะว่าถูกคนจับได้ว่าไปขโมยของของคนอื่น พี่น้องครับการที่เราจนถึงขนาดไม่พอกินเนี่ยหลายคนเขาโทษพระเจ้า เขาบอกเนี่ยนะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เขาเป็นคนที่รักพระเจ้าทำไมพระองค์ถึงทำให้เขาตกต่ำถึงขนาดนี้ และนี่แหละเป็นความหมายของคำว่าลบหลู่พระนามของพระเจ้า หรือบางคน นะเมื่อเขาจนมากๆ เขาก็กลับดูถูกตัวเอง ว่าที่เขาเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวฉันเนี่ยแย่ตัวฉันเนี่ยยังไม่ดีพอตัวฉันมันเลวก็คือ ลบหลู่ตัวเอง นะดูถูกตัวเอง เพราะ อากูเขาจึงได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เขาสุดโต่งทั้งสองทางสุดโต่งด้านที่หนึ่งคืออย่าสุดโต่งว่าให้เขารวยรวยจนลืมพระเจ้าคิดว่าทุกอย่างมาจากฝีไม้ลายมือตัวเองแต่ขณะเดียวกันก็อย่าให้เขาจนจนถึงขนาดที่ต้องไม่มีอะไรจะกินและต้องไปขโมยและเป็นการลบหลู่พระนามของพระเจ้า และขณะเดียวกันก็เป็นการดูถูกตัวเองว่าตัวฉันแย่ตัวฉันมันเลว นี่คือสิ่งที่อากูเขาได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าครับ พี่น้องที่รักครับ แท้จริงแล้วการที่เราต้องทำมาหากิน หรือการที่เราขยันขันแข็งนะก็เพื่อว่าเราจะได้มีปัจจัยสี่อย่างพอเพียงไม่ใช่หรือนะการที่เราขยันทำงานทุกวันทุกวันนะเก็บเงินสร้างตัวนั้นก็เพื่อว่าเราจะมีอาหารการกินที่พอเพียงนะนี่คือปัจจัยแรกนะเราอยากจะกินอะไรเราก็สามารถที่จะซื้อกินได้ เราอยากจะซื้ออาหารอะไรมาทำกับข้าวที่บ้าน เราก็มีเงินเพียงพอที่เราจะซื้ออาหารมาทำอย่างที่เราชอบไม่ใช่หรือนะนี่คือตอบโจทย์ปัจจัยแรกคือเรื่องของอาหารการกิน ประการที่สอง การที่เราขยันหมั่นเพียรก็เพื่อว่าเราจะได้มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าที่เราจะมาใส่ให้เกิดความอบอุ่นไม่ใช่หรือ ก็คือเครื่องนุ่งห่มนะเราในหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะได้มีการแต่งกายที่เหมาะสมกับหน้าร้อน หรือว่าเวลาเราจะไปเที่ยวชายทะเล เราก็สามารถมีเงินไปซื้อเอ่อชุดที่เหมาะสมจะไปเที่ยวชายทะเล หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เราก็มีเงินที่จะไปซื้อร่มหรือซื้อเสื้อกันฝนต่างๆเป็นต้น นี่คือการที่เราขยันหมั่นเพียรนั้นก็เพื่อตอบโจทย์ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องเครื่องนุ่งห่ม ปัจจัยที่สาม การที่เราทำมาหากินก็เพื่อว่าเราจะได้มีเงินในการที่เราจะไปซื้อยานะรักษาตัวเราเวลาที่เราไม่สบาย หรือเรามีเงินเพียงพอที่จะไปหาหมอเพื่อรักษาโรคต่างๆ หรือเวลาที่เราเจ็บไข้ไม่สบาย หรือประสบอุบัติเหตุต่างๆนั้น เราจะได้มีเงินก้อนหนึ่งเก็บไว้รักษายามที่เราเจ็บไข้ไม่สบาย นี่คือตอบโจทย์ปัจจัยข้อที่สามคือเรื่องของยารักษาโรค และปัจจัยข้อที่สี่ก็คือการที่เราทำมาหากินเก็บเงินก็เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ตอบโจทย์ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย เราจะได้มีที่ที่ที่เราจะพักผ่อนนะนอนหลับอย่างเพียงพอ และเมื่อเราทำงานตรากตรำจากข้างนอก เราจะสามารถกลับมาพักผ่อนที่บ้านอันแสนอบอุ่นของเราได้ไม่ใช่หรือ เพราะพี่น้องครับ เราต้องถามตัวเองจริงๆว่าวันนี้การที่เราขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน ก็เพื่อตอบโจทย์ให้เรามีปัจจัยสี่อย่างเพียงพอไม่ใช่หรือ มีอาหารการกินที่เราอยากกินอะไรก็กินได้นะสองเราจะได้มีเงินมาซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ ใส่ตามเทศกาลต่างๆได้ สาม เราจะได้มีเงินมาซื้อยารักษาโรค หรือเวลาเราเจ็บไข้ไม่สบาย มีเงินที่จะไปรักษาตัวได้ และประการที่สี่ เราจะได้มีเงินที่จะมาซื้อบ้านหรือที่พักอาศัยนะ เวลาที่เราเหนื่อยๆกลับจากที่ทำงาน หรือว่าเวลาที่เราเกษียณจากงานต่างๆได้ ไม่ใช่หรือ จริงๆแล้วอากูนะครับเขาได้พูดถึงสิ่งนี้อยู่แล้ว ถ้าเราดูจริงๆนะครับในข้อที่แปด เขาได้บอกว่าสิ่งที่เขาร้องขอจากพระเจ้าจริงๆคืออะไรครับ เขาร้องบอกขอจากพระเจ้าว่า ขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ ด้วยอาหารที่จำเป็นแก่ข้าพระองค์ เขาขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเขาด้วยสิ่งที่จำเป็น นะพี่น้องที่รักครับเราต้องแยกระหว่างสองสิ่ง นะก็คือสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราจำเป็น สิ่งที่เราต้องการภาษาอังกฤษก็คือ wanted แต่สิ่งที่จำเป็นคือ needed พี่น้องที่รักครับ วันนี้หลายครั้งหลายคราวที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราเอ่อต้องการมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเราปนกันระหว่างสิ่งที่เป็น wanted หรือต้องการกับสิ่งที่เป็น needed จำเป็นเราปนกันจนมั่ว แต่อาจารย์อยากให้เราแยกสองสิ่งนี้ออกมาชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่เรา needed จริงๆ และพระเจ้าของเราผู้ทรงรักเราผู้ทรงเข้าใจเรา และเมื่อเราร้องทูลขอต่อพระองค์ พระองค์จะประทานอะไรครับ พระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นหรือ needed ให้กับเราครับ ถ้าเราจำได้นะครับ ในคำอธิษฐานของพระเยซูในมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบเอ็ด พระเยซูสอนให้เราอธิษฐานยังไง ขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ พี่น้องที่รักครับ ขอให้คำอธิษฐานของอากูนั้นเป็นจริงในชีวิตของเราครับ ขอพระเจ้าที่จะประทานให้เราที่เราจะไม่รวยจนเกินไป และที่เราจะไม่จนจนเกินไป แต่ขอพระองค์ประทานสิ่งที่จำเป็นหรือ needed ให้กับชีวิตของเราทุกๆคนครับ ขอให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาที่รักเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของอากู ที่สอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องร้องทูลขอต่อพระองค์นั้น คือขอพระองค์โปรดทรงประทานสิ่งที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันให้กับเรา ขอพระองค์ประทานสิ่งที่จำเป็นแก่เราในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของเครื่องนุ่มห่ม ในเรื่องของยารักษาโรค และในเรื่องของที่พักอาศัย เพราะพระองค์รู้ว่าอะไรที่เราจำเป็น และพระองค์ทรงสดับฟัง และพระองค์จะประทานให้กับเรา ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ถ้อยคำของอากูนั้นเป็นจริงในชีวิตของเราด้วย ที่เราจะไม่รวยจนกระทั่งเราลืมพระเจ้า แต่ขณะเดียวกันที่เราจะไม่จนเกินไปจนเราต่อว่าพระเจ้า ขอพระองค์ช่วยเหลือลูกด้วยเถิด ให้ลูกมีชีวิตที่ พอเพียงและมีชีวิตที่เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ตลอดไป จึงอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ